สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดลายไทยนะครับ เป็นลายกระจังตาอ้อยนะครับ เป็นพื้นฐานลายของลายไทย เรียกได้ว่าเป็นลายที่เล็กที่สุดของลายไทยก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสร้าง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นก่อนนะครับ ใช้สักประมาณ4 นิ้วพอ นะครับ4 นิ้วก็พอนะครับ ขั้นตอนแรกสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นก่อน4 นิ้ว นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้น แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง มี2 นิ้วเอาไว้ พยายามให้เป็น มุมฉาก นะครับ พยายามให้เป็นมุมฉาก แบ่งครึ่ง2 นิ้วเอาไว้4 นิ้วใกล้เคียงครับ เสร็จเรียบร้อยแบ่ง สี่เหลี่ยมเล็กครับ จาก2 นิ้ว ตรงนี้ขีดเข้าหากัน นะครับขีดเข้าหากันใช้ดินสอ 2B ทำก่อนนะครับสุดท้ายค่อยไปใช้ปากกาหรือว่าดินสอสีเข้มขึ้นนะครับ เสร็จนี่คือขั้นตอนแรก นะครับเป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปสร้างรูปสามเหลี่ยม นะครับสร้างรูปสามเหลี่ยม จริงๆไม่สร้างก็ได้นะครับแต่ว่า ในคลิปนี้เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมเป็นสเกลเอาไว้นะครับเพื่อให้ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ สร้างรูปสามเหลี่ยม แบบนี้ครับ ด้าน ของรูปสามเหลี่ยม จะเป็น อีกด้านหนึ่งที่กำหนด รอยบากครับ เสร็จเรียบร้อยสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านในครับรูปสามเหลี่ยมเล็ก ให้ขนานกับรูปสามเหลี่ยมด้านนอกนะครับทุกคน ให้ขนานกัน นี่ครับแบบนี้ ให้ขนานกัน พอได้รูปสามเหลี่ยมที่ขนานกันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราจะมาสร้างเส้นขอบข้างครับเส้นขอบข้าง คือส่วนที่มันเป็นมนๆครับตรงนี้ นี่ครับ ส่วนที่มันเป็นมนๆแบบนี้ครับเสร็จแล้ว เราจะลากจากจุดปลายตรงนี้ครับลงมา ให้มันเป็นมนๆไปนะครับมนๆแบบนี้ค่อยๆทำครับ มนๆไปแบบนี้ นะครับ เราจะใช้ไม้บรรทัดขีดไปเลยก็ได้นะครับส่วนที่เราได้ส่วนมนของมันแล้วนี่นะครับ ใช้ไม้บรรทัดขีดไปเลยก็ได้แบบนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับหมายถึงเพื่อความรวดเร็วแต่จริงๆถ้าคล่องแล้วเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้คราวนี้ มาทำอีกด้านหนึ่งครับทำอีกด้านหนึ่ง ดูนะครับตรงนี้คือระยะห่างที่เราใช้ เพราะระยะห่างจะต้องเท่ากันเพื่อความสวยงามตรงนี้ก็ระยะห่างอยู่ตรงนี้ วัดออกมาก็จะเท่าๆกันนะครับ คราวนี้ก็สร้างส่วนมนขึ้นครับ ส่วนมนขอบข้างสร้างขึ้นไป นะครับสร้างขึ้นไป ใครที่คล่องแล้วขีดครั้งเดียวก็ได้นะครับ สร้างขึ้นไป อย่าเพิ่งไปสนใจว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราจะเอาเส้นจริงก็คือ ลบเส้นดินสอออกแล้วก็ใช้ ปากกาหมึกซึมหรือดินสอ 6B ขีดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ได้แล้วครับเส้นมนกับเส้นขอบข้าง อันนี้คือ รูปภายนอกของมันนะครับรูปภายนอกของมัน เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เราจะ มนกว้างมนแคบขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับแต่ว่าลายกระจังตาอ้อยนี่เป็นลายที่เลียนแบบ ตาอ้อยจริงๆนะครับเป็นลายที่ ลอกออกจากรูปตาอ้อยจริงๆเพราะฉะนั้นถ้ามันอ้วนๆป้อมๆมนๆเนี่ยมันจะดูน่ารักดูสวยนะครับถ้าเราทำเรียวๆใกล้ๆกับรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นี่ มันก็จะดูผอม แล้วก็มันจะไม่ได้สัดส่วนของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไป มาทำรูปในครับรูปในคือรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับเราก็กะออกมาให้เท่ากันสองข้างใครจะแบ่งเป็นส่วนออกมา3ส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับก็ยิ่งดีทำ แบ่ง3ส่วนเลยก็ได้ สมมติเราประมาณนี้นะครับคราวนี้เราก็มาทำ ด้านนี้ครับ มนออกมาครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันครับออกมาให้ประมาณเท่าๆกัน นะครับประมาณเท่าๆกัน แล้วก็มนปลาย มน ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะเกิดเป็นคล้ายๆดอกบัวซ้อนกัน2ดอกนะ คล้ายๆดอกบัวซ้อนกัน2ดอก นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะทำส่วนย่อยของมัน ภายในก็ได้หรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทำครับเพราะเพื่อความสวยงามมันจะเป็นกลีบบัวซ้อนๆกันนะครับเป็นกลีบบัวซ้อนๆกัน อันนี้ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ลาย กระจังตาอ้อยนี่เป็นลายเริ่มต้นในการเรียนรู้ ลายไทย นะครับลายเริ่มต้นเลย ในความรู้สึกของผมนะเป็นลายเริ่มต้น พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราจะมาบากครับคำว่าบากคืออะไรนี่ครับ ดูจากจุดตรงนี้นะครับจากจุดที่มันตัดตรงนี้ เราจะบากเป็นเส้นโค้งแบบนี้ออกมาครับ บากเป็นเส้นโค้งนี่คือสาเหตุที่เราสร้าง รูปสามเหลี่ยมภายในครับเพราะเราจะใช้สเกลของสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นเส้นบากครับนี่ตรงนี้นะครับ มันจะบากมาประมาณตรงนี้ทางด้านนี้ก็ขีดเส้นขนานมาแล้วก็จะมาเจอจุดตรงรูปสามเหลี่ยมทางด้านนี้ครับ เราก็ทำเส้นโค้งจากตรงนี้มาครับ นี่ครับมันจะได้สัดส่วนที่เท่ากันถ้าไม่ทำก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับคือกะประมาณให้ได้จริงๆ เสร็จเรียบร้อย ทำส่วนโค้งตรงนี้ขึ้นมาเราจะบากมันกว้างแค่ไหนนะครับ สมมติว่าผมต้องการกว้างแค่นี้ล่ะ เราก็จะมาบากตรงนี้ลงมาครับ โค้งให้มัน มาบรรจบกันที่จุดตรงนี้ นี่นะครับ โค้งลงมาบรรจบกันแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันครับทำโค้งโค้งให้สวย มาบรรจบกัน ตรงมุมแหลมๆตรงนี้ นะครับ ก็ได้สองข้างแล้วเสร็จเรียบร้อย นะครับพอได้ตรงนี้ มาแบ่งส่วนย่อยอีกครับ นี่ครับ คือส่วนปลายสองข้างตรงนี้นะครับ ใช้ไม้บรรทัดทำเลย มันจะได้รู้ว่าเราจะมาร์กตรงไหนนะครับสมมติว่าเราจะแบ่งตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ ระยะห่างตรงนี้ ให้มันห่างกันนี่ครับก็มาร์กเอาไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราจะบากมันลงต่ำตรงไหน มาดูที่รูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับนี่ครับจุดมาร์กของรูปสามเหลี่ยม สมมติว่าเราจะเอาแค่นี้ นะครับ มันสูงไปเอาลงมาต่ำอีกนิดนึงครับ นี่ครับ นี่คือ เส้นสามเหลี่ยมที่ประโยชน์ของมันนะครับ สร้างเส้นโค้งขึ้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็สร้างเส้นโค้งจากตัวนี้ลงมาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับสร้างเส้นโค้งไป แล้วก็สร้างเส้นโค้งตรงนี้ขึ้นไปครับ จุดข้างบน นะครับตอนนี้เราจะดูว่ามันกระด้างอยู่ มันกระด้างอยู่ถ้าเราไม่อยากให้มันกระด้างเราก็เพิ่มความอ่อนช้อยให้มันโดยการทำยอดครับยอดแหลมๆตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป ทางด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ทำยอดแหลมๆใส่เข้าไปมันก็จะเกิดความ อ่อนช้อยขึ้นมาแบบนี้ นะครับก็จะเกิดความอ่อนช้อยขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือ ภายนอก เส้นรอบนอกของมันเราพอแค่นี้ก็ได้นะครับคราวนี้เส้นข้างในครับบากเหมือนกันบากเหมือนกันนะครับ เส้นข้างในสมมุติว่าเอาประมาณตรงนี้ครับแล้วก็บากลงมา ถึงขอบรูปสามเหลี่ยมนะครับมันจะได้เป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ทำเส้นอ่อนๆขึ้นไป เราใช้เส้นตรงนี้ เราก็ใช้ไม้บรรทัดลงมาจุดเอาไว้ครับ แล้วก็ นี่ครับ ทำออกไปครับทุกคน มันก็จะเกิด ส่วนบากเข้ามาคราวนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ทำเส้นอ่อนๆออกไปนะครับ เราใช้ตรงนี้ จุดเอาไว้ นี่ครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็โค้งออกไปครับ ส่วนนี้ก็โค้งออกไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนข้างในจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรหรือใครอยากซ้อนเข้ามาอีกก็ได้นะครับแต่ว่าใน คลิปนี้นี่ จะไม่ได้ใส่ลวดลายเข้าไปเยอะนะครับไม่ได้ใส่ลวดลายเข้าไปเยอะเพื่อต้องการให้ดูแค่ว่าโครงสร้างของกระจังตาอ้อยเป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้คือลายกระจังตาอ้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ